กลับมาพูดคุยกันต่อค่ะ ตอนนี้ก็มาอยู่กับคุณเผดิมภพ สงเคราะห์กรรมการผู้จัดการ และผู้บริหารสูงสุดสายงานธุรกิจหลักทรัพย์รายบุคคลบล.กรุงศรีค่ะ
นั่งอยู่ตรงนี้แล้วครับ สวัสดีครับท่านครับสวัสดีคร
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ับ
สวัสดีครับทุกคนครับ
พี่ต้นค่ะ
ขออ่านเกมหุ้นไทยปีม้าปี
ปีม้า
ฮะ
หน้ากันสักนิดหนึ่งครับ
ค่ะทิศทางเป็นยังไงบ้างคะปีม้า
ฮะ
ปีหน้า
เราวิเคราะห์กันไม่ต้อง
อืม
ค่ะ
ยาวมาก
อ่า
ก็คือสักหนึ่งไตรมาส
ครับ
<laughs> ใช
เอา
นะ
่
แค่ต้นปีก่อน
ครับว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะว่ามองยาวก็ผิดทุกที
อ่าใช่
<laughs> น่า
นะครับเดี๋ยวต้องเพราะว่ามีปัจจัยอะไรเปลี่ยนแปลง
เยอะแยะมากมาย
นะครับคือตอนนี้ฟังชัดๆเลยนะ
ค่ะ
ครับ
อืม
ผมมองว่าช่วงของเดือนมีนา
อืม
กุมภามีนาเนี่ยหุ้นไทยจะเริ่มดี
ครับ
อ๋อ
นะครับ เริ่มดีขึ้นนะครับด้วยกลับมาโอเคคนอาจจะบอกว่าเรื่องของหลังเลือกตั้ง
หลังเลือกตั้ง
ก็เป็นส่วนหนึ่ง
ครับ
แต่เรื่องหลักก็คือว่าณตอนนี้จะเห็นว่าในต่างประเทศนะ
ค่ะ อืม
อืม
คือ ภาพของเดิมเนี่ยคือ
อืม
ทิศทางของดอกเบี้ย
ค่ะ
อืม
นะครับจะเป็นขาลง
ค่ะอืม
นะครับแต่เรามองว่าดอกเบี้ยขาลงกำลังจะสิ้นสุดลง
ครับ
นะครับรวมไปถึงเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกา
ค่ะ
ที่จะเริ่มเติบโตช้าลง
อ่า
งั้นถ้าเติบโตช้าลง
อืม
นะครับโอกาสที่หุ้นในกลุ่มเทค
อืม
เดิมคือหุ้นกลุ่มเทคปรับตัวขึ้นได้ดีเพราะเหตุผลคือดอกเบี้ยลง
อืม ค่ะ
เศรษฐกิจดี
ครับ
นะครับแต่ตอนนี้คือจะเริ่มเกิดสัญญาณไม่บอกว่าแย่เลยก็คือว่าเศรษฐกิจอเมริกาอาจจะโตน้อยลง
อืม
แต่เงินเฟ้อก็อาจจะเพิ่มขึ้นและดอกเบี้ยก็จะสิ้นสุดขาลง
อืม
อืม
ครับ
งั้นสิ่งที่เกิดขึ้นแบบนี้มันจะมีการโยกย้ายเงิน
เงินอ่า
นะครับเดิมก็คือจะเข้าไปสินทรัพย์ที่เรียกว่าเป็นโลหะมีค่า
อืม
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 นะครับก็คือทองคำ
อ่ะ
เงิน
เงิน
จะขึ้นอีกใช่ไหมครับ
ครับผมอันนี้คือเป็นร้อยเรียงเรื่องของ asset class ที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
อืม
อืม
งั้นแสดงว่าไอ้ประเภทนี้มันก็จะเริ่มหายไป
ครับ
นะครับมันก็ต้องเปลี่ยนใหม่
อืม อืม
นะครับมาเป็นตลาดอื่นไหมโดยเฉพาะ emerging market
อ๋
อืม
นะครับซึ่งในตลาด
อ
emerging market เนี่ยก่อนหน้านี้ก็ขึ้นไประดับหนึ่งแล้ว
ครับ
อืม
นะครับโดยเฉพาะถ้าดู emerging market ex
อืม
China นะครับขึ้นแรงมากนะ
อือฮึ
อืม
อืม
ครับตัดขึ้นไปค่อนข้างเยอะเพราะเงินก็เลยไหลเข้าไป
ค่ะ
อืม
นะครับแล้วก็ล่าสุดที่คิดว่ามันจะเริ่มมันจะมีทิศทางที่เพิ่มขึ้น
อืม
ก็คือเรื่องของสินค้าโภคภัณฑ์
ครับ
ค่ะ
นะครับที่ไม่ใช่โลหะมีค่า
อืม อืม
นะครับก็คือไล่ step คือโลหะมีค่า
ครับ
ต่อไปคือโลหะอุตสาหกรรม
อ่
โลหะ
นะครับสังเกตว่าทองแดง
า
อ๋อใช่
สังกะสี นะครับอลูมิเนียม
เอออือฮะ
อ่า
เริ่มปรับตัวได้ดี
ค่ะ
ครับ
นะครับนั้นในอนาคตก็คือสินค้าโภคภัณฑ์อีกประเภทหนึ่งก็คือประเภทของพลังงาน
อืม
อืม
ปิโตรเคมี
อ๋อ
ครับ
เริ่มฟื้นแล้วใช่ไหมคะ
ในช่วงของ ต้นปีก็จะเริ่มมีทิศทางที่
เออ อื
ดีขึ้น
ดีขึ้น
นะ
อืม
อือฮึ
ครับโดยเหตุผลก็คือว่าณตอนนี้ ถ้าสังเกตดีๆคือภาคการผลิตไทยยังไม่ดี
ครับ
นะครับยังไม่ดีแต่ว่าตัวชี้นำอันหนึ่งก็คือตัวเลข
ค่ะ
PMI ภาคการผลิตไทย นะครับไปดูได้ของ S&P
ค่ะ
สูงที่สุดในโลกนะครับ
โอ
อื้
หมายความว่าความมั่นใจของผู้ประกอบการในประเทศไทยณตอนนี้อยู่อันดับต้นๆของโลก
ม
อืม
นะครับนั่นแสดงว่าโอกาสที่จะเห็นภาคการผลิตของไทย
ครับ
ที่จะดีขึ้นในช่วงของไตรมาส 3 ไตรมาส 4 เนี่ยนั้นน่าจะเติบโตได้ดีขึ้น
อืม
ซึ่งก็ร้อยเรียงมาที่เศรษฐกิจไทย
อืม
ครับ
ค่ะ
นะครับเศรษฐกิจไทยตอนนี้ลงมาตลอด
ค่ะ
ครับ
นะครับแต่ว่าจะสังเกตนิดนึงว่าลงมาตลอดก็จริง แต่มีหุ้น sector หนึ่งที่แข็งแรงนอกจากกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์
อืม
ก็คือกลุ่มธนาคารพาณิชย์
อ่า
นะครับถามว่าธนาคารพาณิชย์ทำไมถึงปรับตัวขึ้น ในแนวคิดของ Momentum Investor อย่างผมเนี่ย
ครับ
เวลาที่เรามองว่าเศรษฐกิจจะเข้าสู่ใกล้จุดต่ำสุด แบงก์จะขึ้นได้ดี
อืม
ธนาคารนะก็ขึ้นมาแล้วนะครับแล้วตอนนี้คือกนง.ที่ไปเมื่อตอนช่วงต้นเดือนธันวาคมเนี่ย
ครับ
เขามีการประกาศลดดอกเบี้ยแต่
ค่ะ
ครับ
ผมเฉยๆแต่ว่าสิ่งที่แบงก์ชาติประมาณการนั่นคือตัวเลข GDP
ครับ
นะครับถ้าดูกราฟ GDP ของกนง.ที่เขามีการประมาณการเนี่ย
ค่ะ
รู้ไหมครับว่าเขามองว่าต่ำสุดเท่าไหร่ต่ำสุดเมื่อไหร่
อืม
เมื่อไหร่คะ
อันนี้คนไม่ค่อยได้มอง
ครับ
อ่า
นะครับก็คือในรูปที่ขึ้นในชาร์ตตรงนี้
อือฮึ
นะครับก็คือจะต่ำสุดในช่วงของ
อืม
ปลายไตรมาส 1
อ่
อืม
ต้นไตรมาส
า ค่ะ
ครับ
2ผมก็บอกว่านั่นแหละฮะคือจุดที่หุ้นไทยจะเริ่มกลับมาแบบดี
ดี
ปริมาณการซื้อขายจะสูงขึ้นแล้วถ้าดูเงินเฟ้อไตรมาส2ทางรูปขวามือ
อืม
อ่า
เห็นไหมฮะ
อืม
รูป2คือว่าเงินเฟ้อจะเริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั่นแสดงว่าความต้องการเมื่อกี้ที่อธิบายไป
ค่ะ ค่ะ
ภาคการผลิตของไทยที่จะเริ่มมา
อืม
เศรษฐกิจไทยที่กำลังจะฟื้นตัว นะครับไม่บอกว่าเศรษฐกิจไทยจะดีเลิศเลออะไรก็
อืม
อืม
นะฮะแต่ว่าสังเกตตัวเลขนะครับก็คือว่าไตรมาส 3มันโต 1.2 รู้ไหมครับ
อืม ค่ะค่ะ
1.2 รู้ใช่ไหมครับ
อืม
ค่ะ
นะครับแต่ว่าทั้งปี 2.5 เอ้ยทั้งปี
หนึ่งจุดอะค่ะ
อ่า
1.5 ทั้งปี 1.5 ความหมายคือมันไม่แย่ไปกว่านี้แล้ว
ค่ะ
ในเชิงของโมเมนตัมก็บอกว่านี่แหละคือจุด
อืมต่ำสุด
เริ่มต้นของตลาดหุ้นไทยรอบใหม่
อืม
แล้วผสมกับณปัจจุบันเนี้ยหุ้นไทยก็คือหมายว่าการโยกย้ายจะเข้ามาคือเขาเรียกว่าเป็นหุ้นที่เป็น value play
ค่ะ
อืม
คำว่า value play มันเริ่มเกิดขึ้นในอเมริกาแล้ว
อืม
อืม
นะครับหุ้นในกลุ่มธนาคารหุ้นในกลุ่มค้าปลีกหุ้นในกลุ่ม utility ของอเมริกาปรับตัว
อือฮึ
ครับ
ขึ้นเขาเรียกว่า value play
อืม
อันหุ้นไทยก็คือ
ค่ะ
value play
อืม
อืม
เขาเรียกว่า earning yield gap หมายความว่าส่วนต่างระหว่างผลตอบแทนของหุ้น
อืม
ตัวเลขผลตอบแทนของพันธบัตร
อืม
เราอยู่อันดับต้นๆของโลก
ค่ะ
อืม
นั่นแสดงว่าเราคือ ง่ายๆคือหุ้นเราถูก
อืม
อ่าฮะ
แล้วภาพของเศรษฐกิจไทยกำลังจะเข้าสู่วันที่ต่ำที่สุด
อืม
นั่นก็หมายความว่าหุ้นไทยจะเริ่มพลิกโฉมในช่วงของช่วง
ครึ่งปีหลัง
เม ไม่ใช่ประมาณไตรมาส
ไตรมาสสองที่
ไตรมาสสอง
2
บอกไว้
โอเค
มีนาเมษาเนี่ยอยู่ก้ำกึ่งตรงเนี้ย
อยู่ช่วงจังหวะเลือกตั้งนี่แหละแถวๆนี้แหละ
เลือกตั้ง หลังเลือกตั้ง
ถ้าผมใช้คำว่าถ้านะแบงก์ชาติประมาณการไม่ผิด
ครับ
นะครับผมพูดตามประมาณการของแบงก์ชาติ
ครับ
ค่ะ
นะครับว่าเศรษฐกิจไทยจะต่ำสุดในช่วงของปลายไตรมาส 1ต้นไตรมาส 2ครับ
อือฮึ
รับมือกันให้ดีอืม
ค่ะสดใสขนาดนี้พี่มองเป้าดัชนีปีหน้าเท่าไหร่คะเนี่ย
ดัชนีปีหน้าเนี่ยมองยาก
ครับ
อ๋อค่ะ
นะครับเพราะว่ามันมีตัวที่เป็นหุ้น
อืม
Market Cap ใหญ่
อืม
อืม
ก็คือเดลต้า
ค่ะ
ครับ
นะครับผมมองว่าเดลต้าเนี่ยกลุ่มเป็นซึ่งเป็นจะโยงกลุ่ม tech กับจากต่างประเทศ
อืม
ผมมองกลุ่ม tech ไม่ค่อยดีแล้วแสดงว่า
ค่ะ
index อาจจะไม่ได้หวือหวาอาจจะไม่ได้อะไร
อืม
มีบางตัวขึ้นบางตัวลงนะครับที่พี่พูดแบบนี้ก็เพราะว่า
อืม
คาดการณ์ไป นะครับผมก็คิดว่ามันก็อาจจะใช้ไม่ได้แต่ถ้า
อ่าฮะ
อืม
ตัดในภาพของเดลต้าออก
อ่า
ครับ
ค่ะ
มันถือว่าดีขึ้น
อือฮึ
นะครับเพราะว่าปัจจุบันนั้นถ้าเราตัดเดลต้าออกเนี่ยไม่น่าเชื่อว่าเราเหมือนกับช่วงโควิดนะ
อืม
ราคาหุ้นปัจจุบันเนี่ย
อืม อืม
นะครับเหมือนกับขึ้นมารอบเพิ่งจะขึ้นเพิ่งอยู่ในช่วงที่ต่ำที่สุด
อืม
ค่ะ
นะนั่นก็คือ upside ค่อนข้างจะเปิดนะครับโดยเฉพาะที่
อือฮึ
index ประมาณแถว 1,250 บวกลบเนี่ยผมคิดว่า downside น่าจะจำกัดครับ
อ่า downside กำจัดจำกัดแล้วเหลือ upside นะคะ
อืม จำกัด อืม อืมแล้วเมื่อสักครู่นี้เห็นพี่บอกว่าตัวกลุ่ม tech ไม่น่าสนใจแล้วปีหน้าตัวไหนมันน่ากลุ่มไหนมันน่าสนใจมากกว่ากัน
อืม
ครับผมเมื่อกี้ปูมาถึงขนาดที่เป็น
นะครับ
dividend pay
ครับ
อ่า
แสดงว่าเราก็ต้องเน้น
แบงค์
เงินปันผล
ปันผลเป็นหลัก
นะครับกลุ่มแบงก์เราแนะนำไปแล้ว
ครับ
อ่าฮะ
นะครับกลุ่มที่อยู่อาศัย
ที่อยู่อาศัย
ครับ
เป็นกลุ่มที่น่าสนใจ
นะคะ
อืม
นะครับนอกจากแบงก์
อืม
นะครับแบงก์คือเงินปันผลดีนะจะเลือกแบงก์กรุงเทพ
ค่ะ
หรือกรุงไทยก็ได้นะครับแต่ว่า
อืม
BBL
เราชอบ กสิกรไทยกับ ตัวของ
SCB
กสิกรไทย
กับ
KBank
นะครับกับ
ครับ
นะครับเป็นตัวหลักแล้วกัน
โอเค
อ่า
นะครับเป็นตัวกลุ่มของกลุ่มแบงก์ถ้าเน้นเงินปันผล
อือ
ครับ
นะครับแล้วก็กลุ่มที่อยู่อาศัยที่เมื่อกี้บอกไป
ฮึ ค่ะ
นะครับแต่ว่าที่อยู่อาศัยเนี่ยจะไม่ทั้งกระดานก็คือ
อืม
อืม
เน้นตัวที่แข็งแรงที่สุดนะครับก็คือตัวหุ้นของ Asian Property นะครับแล้วก็ SC Asset นะ
อืม
ค่ะ
ครับซึ่งเข้าแก๊ปในเรื่องของ value pay
ค่ะ อืม
Price per book 0.5 กว่าๆเงินปันผล
ครับ
7-8%
ครับ
นะครับอันนี้คือเงินปันผลแล้วก็ถ้า
อืม ค่ะ
safe หน่อยคือ ICT Advance 2 นะครับ
อืม
อ๋อ
4-5% เลยบวกลบอย่างเงี้ยนะครับอันนี้คือ
ค่ะ เออ
สายที่เรียกว่า ไม่ค่อยกล้า
ครับ
นะครับคือเน้นในเรื่องของเงินปันผล
เรามัดระวัง
แต่กลุ่มสาย
อืม
อืม
กล้า
สายกล้า
นะครับเมื่อกี้ปูมาแล้วก็คือว่า
กล้าเสี่ยง
ภาพของ commodity
ค่ะ
สายพลังงานปิโต
อืม
อืม
นะครับนั่นแสดงว่ากลุ่มปิโตรเคมีนะครับในช่วงต่อไปคือทั้งตัว
ครับ
China Play
ค่ะ
มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของตัวจีนเอง
อืม
จีนที่กำลังจะดูแย่น้อยลงนะครับ spread ของปิโตรเคมีเราเชื่อว่าจะเริ่มดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ ดีขึ้นอืม
นะครับทั้ง PTGC
อืม
IVL
ค่ะ
นะครับแล้วก็อาจจะ ข้ามไปถึงตัวปตท.สผ.
อ่
นะครับในก
อืม
า
ลุ่มน้ำมันก็ได้
อ่า
นะครับอันนี้คือสาย
อืม
global play ที่เป็น commodity ที่ตรงข้ามกับ
อืม อืม
tech เลยนะฮะ
ครับ
หมายความว่า tech อีกฝั่งหนึ่ง
อือฮึ ค่ะ
ตัวของพลังงานปิโตรเคมี
อืม
อื
อยู่อีกฝั่งหนึ่ง
ครับ
นะแล้วก็กลุ่มหนึ่งถ้าเกี่ยวข้องกับสิ่งในประเทศนะครับไม่พูดไม่ได้คือเลือกตั้ง
ค่ะอ่าใช่ใช่
นะแน่นอนคือกลุ่มค้าปลีกนะครับก็คือ CPO
อือฮึ
นะครับน่าสนใจหรือกลุ่มท่องเที่ยวนะครับผมค่อนข้างชอบ AOT
อ๋อ
นะครับดูน่าสนใจนั่นก็เลือกเอาว่าท่านชอบสไตล์ไหนยังไงในช่วงของปีม้า
เอาไปจัดพอร์ตกันเอาเอง
ครับ
เออ
ขอให้ท่านนะท้ายที่สุดแล้วครับอยากให้ท่านช่วยอวยพรนักลงทุนสักนิดหนึ่งฮะ
ครับผม
หุ้นไทยปีม้าจะเอายังไงกันดีอวยพรให้หน่อยครับ
ครับ ก็อวยทุกปี นะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับ
ครับ
มีความสุขกับการ ใช้ชีวิต
ครับ
นะครับทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจนะครับแล้วก็รู้สึกตัวเองให้พอถ้าตัวเองพอเมื่อไหร่เนี่ยผมคิดว่าทุกท่านจะมีความสุขนะมันก็ปี ม้านี้ขอทุกท่านลงทุนอย่างมีความสุขครับ
ก็ให้ทุกท่านลงทุนมีความสุขแล้วก็จัดพอร์ตไปตามที่ทางพี่ประเดิมภพได้ให้แนะนำไปเมื่อสักครู่นี้ก็เชื่อว่านักลงทุนทุกคนเนี่ยน่าจะสร้างกำไรแล้วก็ลงทุนได้อย่างงอกงามแน่นอนนะฮะในปีม้าปีหน้านั่นเองนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ประเดิมภพมากๆเลยครับที่มาให้ทิศทางสำหรับหุ้นไทยในปี
ใช่ค่ะ
ครับ
2026 ขอบคุณมากๆเลยครับ
ยินดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมครับ HoonVision ต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านมากๆเลยครับที่ให้การติดตามตลอดระยะเวลา1ปีที่ผ่านมาและทุกท่านเองก็สามารถติดตามเราได้ในทุกๆแพลตฟอร์มของออนไลน์
ค่ะรวมถึงขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะและผู้สนับสนุนหลักของเรานะคะที่ให้การตอบรับหุ้นวิชั่นอย่างดีเสมอมาค่ะ
สำหรับปีนี้ทีมงาน HoonVision ขอลาไปก่อนสวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีครับ